ถ้าไม่ได้ แอล เอฟ เนี่ยบอกเลยตอนนี้ตุย
ของด็อกเตอร์หมดเลยหรือเปล่าเนี่ย
ถูกต้องครับ เรากินรวบรัดเลยครับวันนี้ สามมื้อเช้ากลางวันเย็น ไม่ต้องกลัวหิว ไม่ต้องกลัวอ้วนครับ เพราะเรามี แอล เอฟ อยู่แล้ว คือตอนแรกว่ามื้อแรกของวัน เราไม่ได้กินอะไรทั้งวันกะว่าจะกินไปสามกล่อง กล่องแรกก็ไม่หมดแล้ว เพราะวันนี้กด แอล เอฟ ไปสองเม็ดจากปกติที่กินหายไปหกเท่าครับ บอกเลยของก็ดีจริง วันนี้ผมกินแค่หนึ่งเม็ดตอนเช้าตื่นนอน ระหว่างวันช่วงประมาณสิบโมงผมกินกาแฟดำแก้วหนึ่งหลังจากกาแฟดำประมาณช่วงบ่ายโมงก่อนผมออกมาเนี่ยบ่ายโมงบ่ายสองผมกินไปอีกเม็ดหนึ่งแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นมันทำให้ร่างกายเราดู anti aging ก็คือหน้าเราจะเด็กลงด้วย และที่สำคัญคือสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยอย่างเช่นเซลล์คอเลสเตอรอลหรือว่าพวกไตรกลีเซอไรด์น้ำตาลต่างๆ มันไปจับกินหมดเลยครับ มันทำให้เราย่อยไขมันส่วนเกินไขมันเก่าเนี่ยออกมาเป็นพลังงานออกมาใช้ได้หมด ใครกินตามนี้ก็เป็นเทคนิคที่ทำให้คุณลงไวแน่นอน ลองไปใช้ดูครับ
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาใครที่แบบกินกันฉ่ำแล้วกลับมารู้สึกว่าจะอ้วนขึ้นเครียดน้ำหนักตัวเยอะขึ้นหรือเปล่า นี่คือ แอล เอฟ ครับ ทาน แอล เอฟ วันละหนึ่งแคปซูลนะครับ ตัวนี้ช่วยคุมหิวนะครับทำให้เราอิ่มนานขึ้นแล้วก็ช่วยเผาผลาญด้วยถ้าออกกำลังกายไปด้วยเนี่ยนะฮะน้ำหนักจะลงไวขึ้นมาก วันนี้มีโปรมาฝาก หนึ่งแถมสอง ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้ไปเลย สาม กล่องนะฮะใครสนใจนะครับ สามารถจัดได้เลยโปรนี้นะครับ มีบริการส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง เป็นสินค้าขายดีของทาง ดร.เจล มากๆเลยนะครับ จัดเลยนะฮะ